สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมช่อง Easy Teach Channel เหมือนเดิมนะครับ พอดีวันนี้ผมมีโอกาสได้ ลงโปรแกรม โน้ตบุ๊กเครื่องใหม่นะครับของลูกค้า ก็เลยจะมาแชร์วิธีการ Set up Windows สิบเอ็ด นะครับ ก็คือวันนี้เป็นโน้ตบุ๊ก Acer Aspire Vero นะครับ โน้ตบุ๊กที่ทำจาก วัสดุรีไซเคิลนะครับ เป็นโน้ตบุ๊กรักโลกนะครับ ก็ไปกันเลยครับ พอเราเปิดเครื่องมาครับ พอเราเปิดเครื่องก็จะเจอหน้าต่างแบบนี้เลย มันจะให้เราเลือกว่าจะเอาเป็น Windows เมนูภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยนะครับ ผมเลือกเป็นภาษาอังกฤษนะครับ กด yes เลยนะครับ สิ่งที่ต้องเตรียมก็คือเราต้องมี Microsoft เอ่อมี Hotmail แล้วก็รหัสผ่านของ Hotmail นะครับ เพราะว่าตอนติดตั้ง Windows เราจะมันจะให้เราใส่ Hotmail นะครับ เพราะว่ารุ่นนี้มี Windows สิบเอ็ด แท้ แล้วก็ Microsoft Office สองพันยี่สิบเอ็ด แท้นะครับ ซึ่งมันต้องใช้ Hotmail ในการลงทะเบียนนะครับ โอเค หน้านี้มันก็ให้เราเลือกว่า เลือกภูมิภาคนะครับ ก็เลือก Thailand นะครับ คีย์บอร์ดผมก็เลือกเป็น ยู เอส เลยนะครับ นี่ก็กดข้ามไปเลยครับผม ต่อมาหน้านี้มันจะให้เราเลือก Wi-Fi นะครับ ก็คือ Windows สิบเอ็ด เนี่ย มันจะไม่เหมือน Windows สิบ นะครับ ก็คือมันจะบังคับให้เราเชื่อม Wi-Fi มันจะไม่มีปุ่มให้กดข้ามนะครับ ถ้าใครมีสายแลนก็ให้เสียบสายแลนเลย ถ้าใครมีสายแลนระบบมันจะไม่ให้ใส่รหัสผ่าน หรือไม่ให้ใส่ Hotmail แต่ถ้าใครไม่มีสายแลนแล้วเราเชื่อม Wi-Fi นะครับ มันจะให้เราใส่ Hotmail นะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ Hotmail ไปก่อนเพราะว่า ลูกค้าให้ Hotmail มานะครับ เดี๋ยวผมขอเชื่อมอินเทอร์เน็ต เชื่อม Wi-Fi ก่อนนะครับ ใส่รหัสก็ไปเลยครับ กด next นะครับ สำหรับมือใหม่ก็ทำได้นะครับ ทำได้นะครับ เพราะว่าบางร้านที่เราไปซื้อ เขาจะไม่ติดตั้ง Windows ให้นะครับ เราจะต้องติดตั้งเองนะครับ สามารถดูวิธีนี้ได้นะครับ
สั่งมาใหม่อยู่อ่ะ
สั่งอยู่ สั่งมาอยู่
อ๋อ
แต่มือนี่เอา เอาในยามมาวางไปมันมีฝั่งข้างในอยู่ แต่ว่าพี่สั่งมาอยู่ โอเค มาถึงหน้านี้ก็กด accept ไปเลยนะครับ หน้านี้ระบบมันให้กำหนดรหัสผ่านตอนเปิดเครื่องนะครับ สี่ตัวขึ้นไปนะครับ เป็นตัวเลขอย่างเดียวก็ได้ หรือว่าผสมกับตัวอักษรก็ได้นะครับ อ๋อ มันให้ใส่ชื่อ เออ โทษที กด กด skip ไปเลยนะครับ กดข้ามไปเลย ผมลง ผมลง ไม่ลงนานละ ต่อมาหน้านี้นะครับ มันจะบังคับให้เราใส่ Hotmail แล้วก็รหัสผ่านนะครับ ก็ใส่ของลูกค้าเลย at hotmail dot com นะครับ พอเราใส่ Hotmail แล้วก็รหัสผ่านตรงนี้ปุ๊บ เอ่อ มันก็จะ activate Microsoft Office แท้ให้เรา แล้วก็ activate ตัว Windows ให้เราเลยนะครับ กดไปเลย ใส่รหัส รอสักครู่นะครับผมหน้านี้จะให้เราตั้งลายนิ้วมือนะครับ แต่ว่าผมไม่ตั้งนะครับ ผม ผมกดข้ามไปเลย แล้วก็ create pin นะใส่รหัส สี่ตัวขึ้นไปนะครับหน้านี้ก็จะได้เป็น Word Excel PowerPoint นะครับ อันนี้ก็แสดงข้อมูลของที่เรากรอกไปนะครับ ต่อไปจะเป็นการอัปเดตของตัว Windows เองนะครับ ขั้นตอนนี้จะใช้เวลาอยู่พอสมควรนะครับ ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะครับผม ครับ ตอนนี้ห้ามปิดคอมพิวเตอร์นะครับ ห้ามปิดคอมพิวเตอร์เพราะว่า Windows มันกำลัง อัปเดต นะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ โอเค ก็ เสร็จเรียบร้อยนะครับ วิธีการ Set up Windows สิบเอ็ด นะครับ ก็จะมาหน้านี้นะครับ ก็ให้เพื่อนๆทำการติดตั้งโปรแกรมเสริมต่อไปนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ แต่ถ้าอยากให้สมบูรณ์กว่านี้คือแนะนำให้อัปเดต Windows นะครับ กด Start กด Search แล้วก็พิมพ์ว่า Windows Update เนี่ย Windows Update นะครับ ตัวนี้ครับ แล้วก็กดดาวน์โหลด now นะครับผม แล้วก็อัปเดตให้เสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ลงโปรแกรมเสริม ทั่วไปนะครับ ก็มีประมาณนี้ครับวิธีการติดตั้ง Windows สิบเอ็ด เมื่อเราซื้อเครื่องใหม่นะครับ หรือว่าตอนเราเปิดเครื่องมาใหม่นะครับ ก็ไม่ยากครับ ไม่ยาก ประมาณนี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้เอาไว้เท่านี้ขอบคุณครับ